เออจักปีผู้สาว
สบายดีพี่น้องสวัสดี
สามสิบปลาย
FC ที่ฮักแพงสุกูสุคน
ฉันได้จากผู้สาวเนาะ
เอ้า
สามสิบห้า
ยันผู้สาวน้อยผู้สาวใหญ่นี่แหล
พอกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้องตอนนี้ก็
สาวใหญ่
ป้าดำก็
ะเออ
สามสิบห้า
หั่นตีนไก่พี่น้องเอาเล็บตีนไก่ออก
สาวใหญ่ ส่วนลุงเตี้ยไปนะ
บ่ได้ผ่าเลยบ่ป้า
ค่ะ
ผ่าจักสิ้น
ลุงไหน
ลุงเตี้ย
สอง
สองพี่น้อง
สบายดีพี่น้องติดตามของมินี่ผู้เหตุก่อน
โดยอันนั้นก็
ไปหาอั่น
ป้าลวกปลาหมึกพี่น้องมื้อนี้สิยำเนาะ
ห่างหน่อยห่างใหญ่สาว
มีหลายขนาดว่า
จำน้อย
ยำรวมมิตร
ซั่นว่า
เจ็ดสิบแปด
ฉลองอิหยังท่าเบิ่งพี่น้องเอ้ย
มีมีถูกไส้
ส่วนบาดา
เจ็บท้องมือได้
ไปว่างงานขึ้นไปจักอาทิตย์หนึ่งเนาะ
อุ้ยโอ้สองอาทิตย์จ้าเอามาทางพี่ป้า
ยันยันเมียฟ้องบ่
นี่ไปนอน
สบายดีพี่น้อง
แม่ก็ไปไปนอนตายอยู่แม่น้องรัก
อืมนอนอยู่พุ่นแหละที่ไปนอนพุ่นแล้วอยู่
คันสิให้เมีย
เวลารวมกับบุรีไกลๆนะ
คันสิให้เมียไปนอนกะ
ได้ฉีดเด็ดม่วนเนาะ
มันก็สิบ่ได้ไปแล้ว
ซ้ำซ้ำไปนำกันคือเก่า
เออ
ซ้ำบ่ได้ไปคือเก่า
จะบ่ได้ไป
ทางเด้อปะว่าเอ้ย
ได้ไปแล้ว เจ้าไปเบิดมือไม่ได้นำหลัก
จ้า
โอกาสที่ตั้งเยอะตั้งแยะ
เพื่อไปเพื่อว่าเพื่อสิฮอด เพื่อสิทั่วเนาะไปแต่ละหม้องละหม้องเพื่อมันก็ค่ำก็มืดแหล้วเนาะ
ตามมึกหาโมงหกโมงบ่เห็นเฮือนดอก
เด็กๆก็ไปนำกันติ
หึ
เด็กๆนี่
เด็กค่ะ
จะเวลาจะไปนะ
บอกแล้วอืม
มีแต่ลุงไป
อืม
กินไก่เขาคือเอาแต่ผัวมันให้หรือว่าเราอยากซื้อแบบผัวบ่
จ้ะ
ไปเลยพี่น้อง
ก็
เชิญแต่ว่า
ก็ดีคือกันเนาะป้าเนาะอันนั้นมันกระดูกใหญ่โพด
อืม
ไม่เป็นไร
แข่งมันหั่นเด้
คันมันมีแข้งขึ้นมาเด้ป้าอันนี้มันมีแต่ผัว
อืมเอาตัดตัวน่ะออกเขาไปขายอีก
เออเขาไปขายอีก
อืม เขาก็ขายต่างหากอีก
ดีแล้ว อันนี้มันจั่งมีแต่ตัวกินได้ง่าย
เอาต้องล้างอีกคนนึงเหรอ
นั่นล่ะ
ยังไม่ได้ล้างหรอวะ
ยังเด้ล้างแหน่ยังหน่อยหนึ่ง
ลวกแล้วได้ยังไม่ล้าง
โอ้อันนี้มันก็ต้มพู้นแหล้ว ลวกได้มันสิไปกล้ากิน
หึ
ก็ต้มมาแล้วว่านี่
บ่ว่าเอานะเพิ่นน่ะหมึกน่ะ
อันไหน
หมึกนะหมึกนะ
วะลวกได้ได้มันล้างน้ำ
ก็สิล้างให้หยังอีก
ว่ามันบ่ได้ล้างน้ำมันก็บ่ล้างบ่
โอ้ยลวกสุกเลยไปล้างมันก็เสียรสชาติ
มันเดียวก็ถือว่าจะล้าง
เฮ็ดก็เฮ็ดตากแดดพี่น้องเอ้ย
บ่ทันได้มีครัว
บ่ทันมีครัว ลูกชาวไร่ชาวนา
กูว่าในยังสิเกิดอยู่แม่นบ่
ครัวนี่มีเกิดอยู่
น่ะ
ลูกลูกชาวไร่ชาวนาเฮ็ดตากแดดเลย
จังหน่อยครัวอยู่เทิงยังสิให้ได้จังหน่อย ไม่ไปไกล
อืมบ่ให้ดอกมันว่า ไปโลดไปงานมาหลายแล้ว
เมื่อยแล้วติ
เมื่อยแหละแต่ละมื้อแต่ละวันบ่ได้เฮ็ดหยัง
ขอพักผ่อนก่อน
อือ
ไปแล้วถึงหม้ออยากกินกระถึก
ไปไสหมดบ่
ไปมาน่ะบ่แวก็ได้เฮือนน่ะบ่
ร้อนมาเพิ่นจะได้ไปแล้วเขาโอ้ยเขาไปรถบนมีคนเด้ออ้าวมาก็ต้องขึ้นเพื่อนแล้วว่าแบบ
อืมมื้อนี้บ่ได้อยู่เรือนอยู่ห้า
อยู่แต่กลางคืน
กลางคืนจึงไปนอน
กลางวันบ่ได้อยู่
กลางเว้นน่ะอยู่ห้านเบิดไผมาก็ได้ผู้ใดมาเยี่ยมมายามกันก็ก็มันก็เลยซื้อของเมื่อใช้นำหั้นนะ
ติดไม้ติดมือมานำเนาะป้าเนาะ
มือมานำ
10 20บาทก็บ่ว่ากัน
อันน่ะบัดขึ้นเฮือนบัดเกิดว่าโอ้ยลงไปเบิ่งห้านนะเฮ้ยปานย่างลงมาอีกดีแล้วมาแว่นี่โลดบาดนี้นะ
แต่กายเรือนโลด
ไป จ่ายเงินโลดไผสิมาก็
คันขึ้นไปมีแต่ไปรดต้นบักหุ่งให้เด้อสิเฮ็ดยำบ่นี่ครับ
อ๋อ
อันเดียวกันแหล้วเนาะ
อืม
วันเกิดลุงพี่น้องมื้อนี้ฉลองวันเกิดลุงวันที่23มกราวันที่23มังกรปะ
เอ้ย
เออ
เจ้าได้บ่จัดบ่
ไปเอาถ้วยกับจาน
ว้าว บ่จัดบ่
ฮะ โอ้ข้อยก็รู้จักว่าวันเกิด
เอาลูกชายหล่าและชายพรนั่นแหละ
เป่าแต่เค้กบักหำเนาะเฮ้ยเนาะ
จักเค้กก็จักสิเป่าหรือบ่ล่ะนี่
ว้า
เผลอๆบ่เป่า
โอ้ยไอ้ดำบ่สิซื้อมาให้อยู่
ขึ้นไปเอาหยังนี่เนี่ย
มักเป่ามันเป่าบ่เป็นดอก
จานกับถ้วย
ขึ้นไปเอาโลดแหล้ว
บักหำหั้นดิ
เอาแต่มาอยู่นี่ได้ไผเอาซะ
ลุงจะจะหน่อยก็มาให้ข่อยได้นี่
คอยยังว่าคอยคิดว่าคอยสิบ่จัดปีนี้หักหนางอย
ไปไหนงอ
สาวใหญ่
เดี๋ยวจ้าให้น้อง
ขอบอกเขาว่าคอยสิบ่จัด
แล้วเอื้อยหน้างอ
บ่จัดกระยาว่ะจัดไปจัด
ถ้วยน้อยจักสิบใบเด้อเฮ้ย จานน้อยจักซาวจานใหญ่สิบจบ
เอากระแจนี่เอาเฮ็ดกับป้าดำอยู่นี่โอ๊ย
ไปจัดไปจัดเขาที่แรกอันเขาอยากจัดเนาะป่าจะว่าบ่
อืม
ข้อยว่าเป็นไปได้บ่บ่อยากจัด มันยังเป่าบ่เป็นอีกดอก
เป่าเป็นไปเป่าเป็นจังไง
เออ สองปีก็ยังเป่าบ่เป็นเนาะ
โอ้ยมันสิเป่ายังเดียวมาเบิ่งบักอันทับลูกมันเป่า
เออ คันบ่ห้าหกปีพู้น
เป่ายังหมกหวีด
สวัสดีพี่น้องเป่าเค้ก
เดี๋ยวว่าเอาชื่อหมกหวีดมาให้ลูก
อันบอสามปีสี่ปีถึง
ระดับสามปีนะจั่งสิรู้จักเป่า
เวลาว่าน่ะสามปีสามปีสี่ปีอะไรมันจะมาตัดนะแรกก็ซื้อเค้กมาเป่ากินมากินเลย
มาจากน้อยสิฮอดก็ได้กินเค้กอีกแล้วนี่อื่นเฮ้อเลย
ไป
เค้กของต้น
ย้านบ่ได้เฮ็ดอยู่ลุงเอ้ย
ฮะยังประเทศบ่
เออมันเป่าบ่เป็น
คนละหางช่องใส่อยู่ พี่น้องเอ้ยว่าหยอกเขยหล่าเขยหล่ายันบริจัดอยู่เพิ่นยังเป่าบ่เป็นว่าซะ
เออมันเป่าบ่เป็น
แล้วให้น้องเพิ่นเป่าเค้กเป็นก่อนเพิ่นว่าสิอันให้อือ
สามปีก่อน
เลยเลยเลยเพิ่นบ่จักเป่าก่อนเนาะ
แม่น
อันนี้ก็คัดจัดก็มีแต่พ่อแม่เป่า
อันนี้ก็มีแต่พ่อกับแม่ได้สิเป่าแทน
เออ มันบ่แม่นเดะเนาะ
บ่แม่นนั่นได้
อืมอันบ่แม่นวันเกิดพ่อกับแม่
เออ
ห่วยจะได้สรุปเป่ายังบ่เป็น กันจัด นี่เลยตามไปไปดำใดลงตุยนะเห็นบ่ปะกอดคอเลย
อืม
มังเว้นนี่โอ้กอดคอเลย
อ่าคนเคยถือกันแต่เก่า
อ้าววะกูได้ผัดเตมือเอาบ่ไปผัดลงตุยผัดไปเฉย
เธอสิเห็นจังเฮยตีนไก่ฉันสิย่างกินนะเฮ้ย
นั่น
อาจักแล้วเอ็งเอ็งก็เห็นพ่อมินี่มาตัด
อืม อืมใครบอกโต
แต่ก็ตัดน้ำนี่แหล้วเฮ้ย
อ่าเก็บ
เย็บแล้วยุดเดี๋ยวนี้
เก็บสิปะ
พ่อมินี่พาป้าเห็นพี่ฉูดแล้วจ้ะ
งานเข่าอีก
ตัดแล้วแล้วเถิง
ลูกกูถ้าไม่ป้าบ่ถามมีดถามผ้าป้าแล้วเด้อ
เหยียบเบิดบอก
อันนั้นแล้วมันยังชุกง่ายป้าป้าเคิงนะ
แล้วพอดีเขาก็
เก็บเด้อป้าเด้อสักหน่อยมาเอาไปเด้อ
สบายดีมาแล้วเลยกูบอกผมไม่กูจับนี่แต่ตัวจะได้มีระยะ
อืม
ผมนี่
ใส่ลงมา
นี่ลุงกี้ก็สิยำ
เขาก็ซื้อมากเขาก็ซื้อได้ต้นธรรมดา
นี่พี่น้องเครื่องยำยำใส่ปลาหมึก
อืมเวลากินมันก็ถึงนะ
มันบ่ได้กินเลยนะ
ก็มักแต่ที่กันกัน
ผู้สั่งก็กินข้าวจี
อืม
กินข้าวจีหาค่ำสบายดีป่ะลูก
สบายดีป่ะลุงถูหน้าเร็วถูหน้าเร็ว
น้อง
อืม
น้องสีเครื่องในบ้านนี่
เอาเด้อ
น้องสีเป็นแกเหลือ
ป้าขึ้นเฮือนป้า
หลายอย่าง
ไปเชิญขึ้นเฮือนป้ามื้อนี้อารมณ์บ่ดีเราบ่ถูหญ้าเลย
แต่อมที่เรียกมามันก็สิเย็น
มื้อนี้ก็ฉลองพี่น้อง
มันนั่นบ่ได้ขึ้นเลยบอกว่าใหญ่เด้อไปเบิ่งสิคอง
กับแม่เลย
มันลมมันนั่นน่ะ
มันลมเนี่ยไม่ใช่ไงวะบอกเขาไม่เลย
อยู่
มันลม
ยามมันใหญ่ค่ะบอกเพิ่น
เขาไม่เลย
อาสิพ่อใหญ่ก็สิลบลงมาอยู่แต่ว่า
บอกก็ให้มันใหญ่อยู่ดีก็สิเป็นเรื่อง
ไม่บอกว่าเป็นยังบอก
โดยคันว่าเพิ่นบ่ลงมาแม่ใหญ่สิย่างเมือบ่
ผู้ใหญ่ไปนำลานหักเอาของมานำ
เออ เดี๋ยวนี้ได
เอ็งมาตกเมื่อเพื่อนก่อนแน่
ยัง ยังบ่ได้เอามือจากดีเลยบ่
อ๋อ
เออ
เอาเมื่อบ่ได้ไปนั่งร้านกับพวกกับติด
เออ มันมีเท่านี้
อืม
เอออืมพี่น้องพ่อใหญ่เพิ่นมีผู้ใหญ่ใจดี
อันนี้แม่ยังยังจะตายเป็นพลังแม่บอก
ฝากเงินมาซื้อของให้
บอกอีวานมักรถไฟฟ้าตั้งคิดอยู่ไฟฟ้าหนา
มันหนักบ่อันตัวแก๊สนี่
เห็นบ่พ่อใหญ่เพราะเห็นบ่อีวานโอ้ยเมื่อก็บ่ท่าเอาของมาน้ำแน่บอกกันน่ะ
เด้
เอาของมานะ
ท่าเอามาน้ำแน่ว่าเสียเสียวบอกเพิ่น
ขึ้นไปหาเอาจานก่อนพี่น้อง
ไอ้ว่าที่
เอาจานมาใส่แนวอยู่แนวกินก่อนบัดนี้ คลิปนี้ก็ขอลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี